อาแปะนอนมาอีกอาแปะนอนมาอีกได้ไหม อาแปะนอนมาอีก 9,360 บาทเอาดีมาอีก400เอาดีเฮ้ย คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิง ทางเราไม่สนับสนุนให้เล่นหรือทำตาม วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้น ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะฮะวันนี้อยู่กับผมพี่บูมตูดเป็ดเช่นเดิมนะฮะอยู่ที่หน้าเกมอาแปะ Cai Shen Wins นะทุกคนวันนี้เอางบมาที่ 10,000 บาทถ้วนนะฮะ มาวันนี้นะฮะจัดหนักจัดเต็มจัดไปกับอาแปะของเรานะทุกคนนะ เพราะไอปีที่แล้วนะครับผมจัดมาแล้วนะฮะมันแตกดีนะซะเหลือเกินนะฮะวันนี้ผมขออนุญาตเหมือนเดิมนะฮะ ลด bet ก่อนนะฮะ bet 400คงไม่ไหวแพงไป ลูกพี่อะ bet 100 บาทนะฮะทุนที่ 10,000 บาทนะฮะ auto ที่30หมุนเหมือนเดิม let's go มาวันนี้เขาจะทำกำไรให้กับเราได้หรือเปล่านะฮะหรือว่าเราจะ ขาดทุนหรือว่าเราจะเกลือนะทุกคนนะ อย่านิ่งกิ๊กดิลูก หมด ไม่รู้จะพูดอะไรวะวันนี้เฮ้ย ดูกันไปเรื่อยๆนะว่ามันจะแตกไหมแค่นั้นเอง ลุ้นกันไปนะฮะเอ้ยโอ้โหสองแดงมา นะ มีวายเหมือนมีตังค์ได้ชิงฉับได้ชิงฉับเต็มกราฟ190 บาทครับเอาดีครับเอาดีครับ725 บาทเลข10โอ้โหเลข10ขาดแถวหนึ่งไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่เมื่อกี้นะฮะเอา scatter ลงมาดิเอ้ย scatter เข้าเลยเหรอ เข้าตั้งแต่ต้นเกมเลยฮะงงแป๊บ มา โอ้ไม่ ขออนุญาตนะฮะผมกดเล่นไปเลยนะทุกคนนะ มาขอกดเล่นไปเลยนะฮะมา8หมุนนะฮะฟรี8เอ้ยไม่ใช่แล้วก็คูณ8นะฮะ เฮ้ย ถ้าแตกนี่คือกูทอนนะกูไม่เล่นต่อ เอาดิ วันนี้มาดีนะอาแปะเรา ดีกว่า EP ก่อนๆนะ เพราะ EP ก่อนๆช่วงต้นแม่งเกลือชิบหาย โอ้อันนี้ก็เกลืออยู่นะไม่ค่อยเข้าว่ะ เอ้ยมา 2,400 2,400 2,400 1,600ต่อเนื่องเลยได้คิวต่อได้คิวต่อได้คิวได้โอ้โหสวยๆงามๆอาแปะนอนมาอีกอาแปะนอนมาอีกได้ไหม อาแปะนอนมาอีก 9,360 บาทเอาดีมาอีก400เอาดีเฮ้ย มาอีก320 บาทต่อเนื่องไหมโอ้โห เอาเรื่องวันนี้เอาเรื่อง อาแปะเราจัดให้นะทุกคนนะ โอ้โหมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะทุกคนนะ เอาเรื่องกระเบื้องร่วงจริงๆนะ ถือว่าสุดจริงทุกคนโอ้โหเงินรางวัลหมุนติ้ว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 กันก่อนนะฮะ กระเบื้องแตกนะฮะวันนี้นะฮะโอ้โหสูตรจัดประหลาดบอกโอ้โห 15,520 บาทนะฮะ เหลืออยู่2หมุนนะทุกคนนะว่ามันจะแจกเพิ่มหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเกลือไปทั้งสองนะฮะยังไงดอกแรกนิ่งกิ๊กดอกสุดท้าย ปลาโอ้โหปลาขาดแถวหนึ่งไม่เป็นไรถ้าได้ปลาเมื่อกี้กูถอนนะเมื่อกี้โอ้โหรู้เรื่องจริงๆนะวันนี้นะ 16,200 บาท เอาอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงมาประทัดมายังไงต่อยังไงต่อได้อีกไหมมีวายเหมือนมีตังค์ได้10 บาทโอ้โห เอ้ยมาเคมาสวยสดงดงาม scatter ลงมาดิลงมาเลยดิลงมาโอ้ย เฮ้ยซองแดงซองแดงได้405 บาทยังไงประทัดลงแถว2โอ้โหประทัดไม่มีเอ้ยได้ Q ลงแถว1ได้ Q เอ้ยได้ A ได้ K A กับประทัดยังไงเลข10ต่อเนื่องอีกไหมได้ต่อเนื่องสวยสดงดงามต่ออีกหรือเปล่าประทัดแถว1โอ้โหประทัดไม่ลงแถว1เอ้ยได้ K สวยสดงดงามต่อเนื่องไหม10ลงแถว2โอ้10ไม่ลงแถว2 Q โอ้โหไม่ได้สักอัน เฮ้ยไม่ได้สักอันอีกละ ประทัดโอ้โหประทัดขาดแถว1โอ้ย เฮ้ย ประทัดลงดิแถว1ประทัดลงดิโอ้โหได้เป็น Y แถว3ประทัดลงแถว1ดิโอ้โหประทัดแถว1ประทัดโอ้กู เอ้ยได้ชิงฉับ เมื่อกี้มันน่าจะได้นะประทัดเนี่ย แม่ง ว่าขาดแถว3อีกแล้วประทัดกู ขาดแถว2อีกแล้วเอาดิ ปลาขาดแถว1เอา ปลาขาดแถว1อีกแล้ว ยังไงไม่ได้ ต่อไม่มีต่อไหมไม่มีโอ้ย จริงๆถอนได้แล้วแหละแต่กูอยากได้อีก ถ้าไม่ได้ก็พออ่ะหมดนี่กูพอหรือยังไงรอดูไปก่อนนะฮะ เอ้ยมาสวยสดงดงามยังไงต่อ เคเคเสร็จหรอก Q โอ้โห Q แถวหนึ่ง Q แถวหนึ่งขอ Q แถวหนึ่งได้ไหม Q แถวหนึ่งมาอย่างนี้สวยอย่างนี้สวย scatter โอ้โหประทัด2กับ1เฮ้ยประทัดแถว2กับแถว1เอ้ยโอ้โห ยังไงมีอีกหรือเปล่าหนึ่งหมุนสุดท้ายสุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ยังไงต่อมีต่อไหมไม่มี เอาไงดี เล่นต่อดีไหม หรือพอ ไป 120 บาท อ่ะโอเค เอาตัว30หมุนเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ขอลองอีกลองดูอีกจักปืดหนึ่ง เฮ้ย มีไหมมีไหมมึงก็เข้าถือ มาอีกได้ไหมนิ่งกิ๊ก ยิ่งพูดยิ่งไม่มาโอ้โห scatter 2ตัวอีกแล้วกวดตีนกู โอ้ชีฉับขาดแค่หนึ่ง ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม บางทีผมก็อินกับเกมเกินไปอะ แม่งเอ้ย เอ้ย scatter เข้าเถอะเข้าเถอะเข้าเถอะ นำมงเมียวอู้ลิงลิงเชียวอีมง เมียวเปียวลิงเปียวเลงมงเมียวเลงมงเมียวบาลาเลงมงเมียวพ่อมึง ไอ้สัตว์ กูสาท่องคาถากูละ ประทัดแถวสองสวยสดงดงามประทัดสวยนี่ดอกนี้เปลี่ยนเป็นยังไงยังไงต่อยังไงต่อได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า300ได้อีกไหมได้อีกอยู่ได้อีกอยู่ได้อีกหรือเปล่าต่อเนื่องหรือเปล่าไม่ต่อโอเคได้มา1,080 บาท มา ถือว่างบยังไม่ลดนะ กำไรยังไม่ลดเท่าไหร่ ยังพอไปไหว มีอีกไหมนิ่งกิ๊ก เฮ้ย scatter ลงเถอะกูขอร้องขอร้องขอเถอะขอเถอะได้ไหม ขอเถอะ ขอเถอะ scatter ทำไมมึงลงยากลงเย็นขนาดนี้วะ ตาแรกไอ้เหี้ยตอนต้นๆแม่งลงเลยนะโอ้ เฮ้ยเอาอีกเอาอีกขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหมสามแถวนี้สุดท้ายละ สุดท้ายนี่เราโอ้ เอ้ยโอ้กูกลัวไม่ลงให้กูอ่ะ เอ้ย ตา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 ได้ scatter เรียบร้อยทุกคนโอเคมาดูดิ ดูกัน ดอกนี้ถ้าเกิดมันแตก กูถอนกูเลิกกูพอนะ จะไม่เล่น ไปเล่นการพนันทั้งนั้น กดเริ่มไปเลยดีกว่า เริ่ม8หมุนกับคูณ8ดอกนี้มาโบบาตั้งแต่ชุดแรกที่โบบามาโบบามา700โบบามาอีก768 บาท ยังไงโอ้ เฮ้ย เข้าก็เข้านะ เข้าก็เข้านะสักทีดิ มึงมาสักทีดิโอ้โหมึงเกลือเกิน ดอกสุดท้ายต้องแคนแคนขอแบบแคนแคน เฮ้ย อะไรอีกลงอะไรนี่มา1,400ยังไงต่อโอ้โห ได้น้อยว่ะ แต่ก็โอเคอยู่นะถือว่าแตกอยู่นะ 2,300 4 บาท พอ ขออนุญาตพอก่อนพอก่อน พอโอเคขออนุญาตไปถอนก่อนแล้วกันนะครับผมไม่เล่นต่อแล้วนะทุกคนได้กำไรแล้วก็ควรที่จะถอนนะทุกคนนะอ่ะโอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บูมตูดเป็ดด้วยละกันนะฮะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ